อันนี้มันคืออะไรคะ อุ้ย เห็ดเผาะ นี่มาเพื่อนด้วย มีเพื่อนด้วย มิมิ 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 มิ มาหาแม่เร็วๆ นี่ต่อไป นี่ได้คุหนึ่ง <laughs> นี่เด้ หมู่มาเก็บเห็ดนำนี่ <laughs> หมู่ตัวน้อยนี่ ลูกหลานเนาะ อ๋อ โอมิ บักหลาโอมิ โอแม่น เบิ่ง เบิ่ง พอได้แกงใส่หน่อไม้